สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรญาติธรรมและท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ ก็มาพบกับช่องแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube นะคะ วันนี้แม่เพนก็มาให้แนวทางวันที่ 1 มีนาคมปี 64 นะคะ 1 มีนาคมปี 64 แนวทางแห่ง แอดแม่เพนจินดามณีขอจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรมนะคะ บ้านเลขที่ 97/5 นะคะ หมู่ 4 นะคะ จะเล่นเป็น 5445 ก็ได้ 9779 ก็ได้ 5775 ก็ได้นะคะ หรือจะเล่นเป็น 6776 ก็ได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ 794 นะคะ หรือจะมา 764 ก็ได้นะคะ วันนี้แม่เพนจะมีแนวทาง หวยรัฐบาลไทย ใครชอบธกส.ออมสิน แต่ขอให้มารัฐบาลไทยนะคะ ขอให้เข้ารัฐบาลไทยนะคะ วันนี้นะคะ และก็เลขรถ 794 นะคะ และก็เลขรถเล็ก 319 แล้วก็กุญแจพวงกุญแจ 153 นะคะ ให้ตัดสลับเอาตัดสลับหน้าสลับหลัง อย่าลืม 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ นี่นะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แม่เพนตื่นขึ้นมาก็เห็นรอยแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่ารอยอะไรนะคะ ที่รถนะคะ ที่รถของแม่เพนนะคะ ไม่รู้ว่ารอยอะไรเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ารอยอะไรนะคะ และใครมาไม่มีใครมาบ้านแม่เพนนะคะ ตื่นเช้ามาก็เห็นแบบนี้นะคะ ขึ้นตรงรถคันนี้นะคะ รถ 794 นะคะ 794 หรือจะเป็น 764 ก็ได้นะคะ นี่นะคะตัวเอาอันนี้ก็ชัดมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าใครมาทำอะไรไว้นะคะ หรือจะเป็นปู่ย่ามาให้โชคลาภก็ไม่รู้นะคะ เราก็เสี่ยงดูนะคะ เพราะว่าแม่เพนเป็นเพียงสะพานบุญเท่านั้น ขอฝากช่องแม่เพนจินดามณีหรือแอดแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube นะคะ และก็เพจนะคะ เพจแม่เพนจินดามณีนะคะ แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็รอยเป็นแบบนี้นะคะ รถคันนี้ส่วนมากเพิ่นจะไม่ให้ล้างนะคะ ไม่ค่อยได้ล้างเนาะ ไม่ค่อยได้ล้างนะคะ เดี๋ยวแม่เพนซูมให้ก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรอยประมาณนี้เนาะ ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แม่เพนให้วิจารณญาณในการรับชม เห็นอะไรดีๆ ก็อยากมาให้ทุกคนได้โมทนาบุญกุศลด้วยกันนะคะ คงไม่มีอะไรขึ้นได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลขรถ794หรือ764ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะก็เลขรถก็794หรือ764ก็ได้เนาะ794หรือ764ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปดู ธูปที่เสี่ยงได้กันนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ แล้วก็ยังมี50ด้วยนะคะ ยังมี50ด้วยเนาะแล้วก็เราก็จะไปดูกันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แม่เพนให้เป็นสะพานบุญเท่านั้น ขอฝากช่องแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube นะคะแอดแม่เพนจินดามณีนะคะ ขอจากปู่ย่าบ้านบุญนคราชหรือปู่สมเฝ้าทรัพย์ ธูปออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมนะคะ วันนี้ปู่สมเฝ้าทรัพย์ให้มาอย่างนี้นะคะ ปู่สมเฝ้าทรัพย์ให้มาอย่างนี้ขอรัฐบาลไทยนะคะ ขอหวยรัฐบาลไทยนะคะ ขอหวยรัฐบาลไทยวันที่1มีนาคมปี64นะคะ จะตัดเล่นเป็น7227ก็ได้6776ก็ได้ หรือ9966ก็ได้9669ก็ได้9449ก็ได้ หรือ6446ก็ได้นะคะ แนวทางของแม่เพนวันนี้มีเท่านี้นะคะ ใครจะไปตัดเล่นแบบไหนตัดสลับไปมาก็ได้จะเป็น267ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น764ก็ได้794ก็ได้ หรือจะเล่นเป็น667ก็ได้697ก็ได้นะคะ697ก็ได้นะคะ อย่าลืม9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ66ก็ได้99ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ แนวทางสะพานบุญจากปู่สมเฝ้าทรัพย์แห่งบ้านบุญนะคะปู่ย่าสัทธาธรรมนะคะ แม่เพนอาจจะได้มีการเปลี่ยนช่องเป็น ช่องบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรมนะคะ แม่เพนอาจจะได้เปลี่ยนช่องเป็นนะคะ ถ้าเปลี่ยนได้วันนี้ก็คงจะได้เปลี่ยนวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆที่ได้เปลี่ยนก็คือปู่ย่าให้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น แม่เพนจินดามณี บ้านบุญนคราชแห่งศรัทธาธรรมนะคะ แม่เพนจินดามณีบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ จะตัดเล่นเป็น2772ก็ได้77ก็ได้66ก็ได้6446ก็ได้9449ก็ได้6776ก็ได้9779ก็ได้ หรือจะเล่นเป็น6996ก็ได้นะคะ วันนี้แล้วก็เลขรถ794เลขที่บ้าน975/4นะคะ และก็85นะคะ85ด้วยนะคะ วันนี้นะคะไหตัวนี้จะเป็นแนวทางของรัฐบาลไทย ใครชอบธกส.ออมสินก็ไปตัดเล่นตัดเอาได้ อันนี้ไหวิเศษนะคะไหของปู่สมเฝ้าทรัพย์ของเราจะล้วงไหขึ้นมา ถ้าวันนี้นะคะ แม่เพนให้เป็นงวดแรกนะคะ รัฐบาลไทย ถ้ารัฐบาลไทยงวดนี้เข้า3ตัวหรือ2ตัวนะคะ งวดหน้าก็จะให้แบบนี้อีกนะคะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเข้าหรือไม่เข้าก็แชร์เป็นสะพานบุญฝากช่องแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์และกดติดตามมีแนวทางฮานอย ลาวและก็รัฐบาลไทยธกสออมสิน ใครชอบธกสแต่แม่เพนเน้นรัฐบาลนะคะ ขอรัฐบาลให้นะคะ ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงปังปังแชร์เป็นสะพานบุญด้วยนะคะกัลยาณมิตรญาติธรรมนะคะ ขอจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมนะคะ ขอให้รวยๆเฮงเฮงปังปังกันนะคะ